คนิ้งนี่สวยอ่ะโตมาสวยมากแน่เลยคือแบบเห็นในทวิตเยอะมากกวิบคืออะไรอ่ะ
กวื้
คือคือจุดประสงค์ในการฟังเพลงมะลิหลังจากนี้ก็คือเปิดมาฟังกระวื้อเพลงเดียวนะไม่ฟังเพลงแล้ว
กวื้
อยากซักผ้ามากเลยแต่ว่าดูเหมือนคิวซักผ้าจะเยอะมากเลย
กวื้อ
เป็นผู้และตั้งใจ แค่ได้แค่รอไม่ใช่เวลากี่ครั้งที่ฝึกฝน แรงจึงมากมาย สกิซึอะไรนะอ้าวมีภาษาญี่ปุ่นด้วยเหรอ เต้นเพลงนี้ได้เธอจีบเก่งจริงแต่ชอบตอนโซโล่นะอยากรู้ว่าเออมียิง mix ไหมคะเพลงเนี้ยแบบยิงยังไงอะชอบดนตรีไทยมากเลยอะ มาแล้ว คนิ้งนี่สวยอ่ะโตมาสวยมากแน่เลยกระวิบคืออะไรอ่ะเห็นในทวิตเยอะมากกระวิบคืออะไรอ่ะกระวิบกระวิบอะอะไรกระวุบหรือกระวิบวะน่ะ ไหนคือกระวิบวะ อะไรคือกระวิบ กระวิบคืออะไรอ่ะ กระวิบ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 คืออะไร วิที่สิบสองกระวึบ กระวึบ ฮะกระวึบกระวึบไหนวะ อย่างนี้เหรอกระวึบ อย่างนี้เหรอใช่ไหมถูกปะแต่ต้องเสียงกีตาร์เหรอ อันนี้เหรอถึงเรื่องอ่ะกระวืบมันกระวืบได้ไงวะ ทำไมมันกลายเป็นกระวืบได้อ่ะอ๋อที่คนิ้งที่คนิ้งอะไรนะที่คนิ้ง spoil ใช่ปะเห็นอยู่อะไรคนิ้ง สปอยมาลิดูได้ที่ไหนเนี่ยคนิ้ง พี จี เอ็ม ตุยดึงตุยดึงหาดูที่ไหนอะต้อง search ว่าอะไรคนิ้ง ร้องเพลงไม่เห็นมีให้ดูเลยคนิ้ง spoil คนิ้งสปอยคนิ้งพิมพ์กระบึบกระบึบกระกระบึบกระบึบไม่เห็นมีกระบึบเลยมีกระกระดึบเนี่ยกระบึบกระวืบกระบึบกระวืบกระวืบคนิ้งกระวืบไม่เห็นจะมีเลยอ๋อต้องต้องในทวิตใช่ไหมนิดนึงคือทุกคนจะลงให้ใช่ไหมไหนดูสิมีคนแฮชแท็กมาในแท็กหรือเปล่านี่ <laughs> กระวืบอะไรเนี่ยของ กระวืบ ขอฟังกระวืบของน้องหน่อย กระวืบ เครียดเลย กระวืบ มันติดหูเลยอ่ะเอออย่างนี้มันจะเอากระวืบออกจากหัวยังไงอ่ะ ดื้อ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 กระวืบ ดื้อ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  ก็คือ ก็คือจุดประสงค์ในการฟังเพลงมะลิหลังจากนี้ก็คือเปิดมาฟังกระวืบอย่างเดียวนะไม่ฟังเพลงแล้วโอ้ย ดื้อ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  โอ้ย พอพอ โดดดีดงดีว่ะ กระวืบ ชอบชอบชอบน่ารักน่ารักนิ่งร้องไห้โอ้ยไม่ร้องหรอก
ใจ
เดี๋ยวเราทำเพลงนี้ไหม
สวนกันไป
ดื้อดื้อดื้อ
แม่สู
ดื้อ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  โอ้ไม่มีอ่ะอันนี้แบบไม่มีแบบกระวืบอะไรเงี้ยนี่ไงกำลังจะหากระวืบเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ไม่มีกระวืบอ่ะเนี่ยหลังจากนี้คือได้ยินเสียงกีตาร์คือกระวืบแล้วนะเป็นแบบเป็นศัพท์ใหม่ <laughs> หยอกเล่นรักหลอก รักรักหลอกถึงหยอกเล่นไม่เอาเสียงกลองกระบือไม่ได้ เราฟังกระบือดีๆอ่ะ เฮ้ยให้เพลงสายดิดขึ้นเป็นจังหวะโดดีโด ไม่มีมีมีหนึ่งอยู่ไงก็เลยกล้าเปิดไงพี่หนึ่งอยู่จะมากระวูกระวืบอะไรไม่ได้ฮะกระวืบตอนกระวืบตอนเริ่มเพลงเหรอไหนไหน จะเอาไว้ได้เนี่ยเนาะพวกเราเนี่ย ยังไงอ่ะมันต้องทำยังไงอ่ะพอเหอะเนาะมปรมีกระวืบไหมได้ดิ เกอันนี้อันนี้เลย นี่ เอาไปเอาไป กระวืบ
ไม่เป็นไรคนที่มีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไป
ไม่ได้ท่อนแรกเท่านั้น <coughs> ฟัง กระวืบ โอ้โซโล่กีตาร์มันจะหลายกระวืบกันไปนะสิทุกคนพอพอพอละก่อนที่เราจะไปนะคะเราจะมากระวืบกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะมาเลยถือว่าช่วยนอนๆปั่นวิวไปในทัวร์เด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  เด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  เด รอติดตามค่ะส่วนวันนี้ ดิฉันวิริยาจางขอตัวไปพักผ่อนและทำภารกิจต่างๆไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายกระวืบ
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะปีโป้ และที่ว่าคุณจะมีปฏิดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสร้างลืมมันไปเธอเบลอไปจางเยอะมาระวัง